สะดุ้งไปตามๆกันครับเมื่อมีหนังสือเตือนจากปปช.ออกมาถึงเรื่องโครงการกู้เงินดิจิทัล
โอ้โหนี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้า
นี่คุณนับหน้าเลยเหรอ
นับหน้าครับผมนับหน้าครับ
เนชั่นอินไซต์เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าปปช.ตั้งเรื่องสอบเรื่องเงินดิจิทัลจะสรุปออกมาในเร็ววันนี้แหละ
ครับ โอ้ แล้วบอกแล้วว่าดูกรรมการก็พอรู้แล้วตอนนั้น
เออ
ดูกรรมการประธานกรรมการต่างๆนะคุณสุภาอะไรแล้วแต่นะ
ครับ อืม
เรารู้แล้ว มันคล้ายๆกับอีกหนึ่งโครงการคือโครงการสปก
คณะกรรมการชุดที่ดำเนินการตรวจสอบในโครงการนี้เพื่อป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายเนี่ย
ครับ
ชุดนี้ที่ปปช.ตั้งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแต่ละคนนะ ตัวตึงทั้งนั้นเลย
นี่ตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ
ใช่คุณสุภาปิยจิติเนี่ย
อืม
เป็นประธานกรรมการตอนนี้หมดวาระไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
อ่าสิบเอ็ดสิบสอง
คุณสุวรรณาสุวรรณจุทะ
นี่ยังเป็นอยู่
รองประธานกรรมการปปช.จะมาทำหน้าที่แทนหรือเปล่ายังไม่รู้แต่เดิมทีเขาบอกว่าจะตั้งแทน
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นกรรมการปปช.
อ่าแล้วตรงนั้นยังมี
พ้นจากนี้ไปเป็นนักวิชาการไปดูสิพี่วี
ผู้ ผู้ทรงคุณวุฒินะดรมนตรีนะนี่ศิริลักษณา
ศิริลักษณ์คอมันอันนี้
นี่
อธิการไอ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์อ่า
เอ่อ คุณอัชราไวยความดีนี่ลูกหม้อแบงค์ชาตินะครับ
ครับ
อิสระเสรีวัฒนวุฒิเออนี่
อันนี้จากปชปแต่ลาออกไปก่อนหน้านี้
ถูกต้อง
ในรายงานของปปช.พูดง่ายๆมีทั้งพูดในรายละเอียดมีทั้งเตือนหนักๆ
ครับ เออเอาเอาสรุปสรุปกันฮะมันมันเยอะนะฮะ
อ้าว
ชี้ชัดเป็นนโยบายเข้าข่ายอาจจะสุ่มเสี่ยงเรื่องขัดรัฐธรรมนูญสัญญาว่าจะให้
อ่าอันนี้สะดุ้งโหยงเลยทีนี้ พอขัดกับรัฐธรรมนูญถ้าดำเนินการเดี๋ยวเขาจะเดินหน้าต่อไปก็ลำบากครับต่อมา
ไม่มีการศึกษาถึงความเสี่ยงจริงก็บอกว่า
เออ
นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออเนี่ย
อันนี้จริง เพราะนโยบายที่พูดไปคือนโยบายที่จะดำเนินการแต่ไม่พูดถึงความเสี่ยงไม่มีการพิจารณาความเสี่ยง
ผมจะให้ลง เอานี่ยื่นกกตกกตต้องลงละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหต้องต้องชัดต้องชัด
อ๋อหลังจากนั้น เปลี่ยนแปลงแนวแนวแนวทางจากที่เคยหาเสียงไว้และแถลงต่อสภา
อ่า อ่า
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงไม่ตรงปก
เออ
ก็คือเขียนนะฮะคือไม่ใช่ไม่ใช่เนชั่นอินไซต์สรุปไม่ตรงปกนะฮะ
นี่
คำนี้ก็เขียนในในเอกสารเลยคำว่าไม่ตรงปกผม
นี่คณะกรรมการในการตรวจสอบเพื่อป้องกันการทุจริตจากนโยบายดิจิทัลทันสมัยมาก
ผมว่าผมผมเห็นภาษาของวาทกรรมอยู่ในรายงานนี้นะเพราะเดิมเขาบอกว่าจะไม่กู้ใช่ไหมตอนหาเสียงเสร็จแล้วมากู้
เออเออ ใช่ อ่า
พอ อนุการชุดนี้บอกว่าไม่ตรงปก
ต่อมาแจกทุกคนไง
อ่านี่ที่ไม่ตรงปกตรงนี้อ่า
เออ อ่ะ
นอกจากพรรคการเมืองกระทำการสุ่มเสี่ยงเรื่องขัดรัฐธรรมนูญ
อันนี้พรรคการเมืองอาจจะกระทำการสุ่มเสี่ยงที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
ใช่ตัวพรรคเอง
อืม
สุ่มเสี่ยงขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังไอ้นี้เราพูดตลอดเช่นมาตราห้าสามมาตราหกมาตราเจ็ดมาตราเก้าอะไรก็ว่าไปข้อมูลจากธนาคารโลก
อ่า ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ ชี้ชัดว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤต
อันนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหา
แบงก์ชาติด้วย แบงก์ชาติก็พูดด้วยนะครับ
เอาละปปชทั้งหมด
ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะบอกให้ปรับเปลี่ยนแนวทางแจกเงินหมื่นให้กับกลุ่มเปราะบางก็คือลดขนาดลดไซส์ลงมา
บอกว่ายังไง ผ่านเครื่องมือชี้วัดเส้นความยากจนเท่านั้นแสดงว่าออกนโยบายเนี่ยต้องจำกัดว่าดูแลคนที่เปราะบาง
อ่า เออพูดไปเดี๋ยวหาไม่เชื่อ
อ่า
หาว่าพี่โอเนี่ย เต้าข่าว
อ่าอ่า
ไม่ตรงปกครับ <laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่เพราะว่าคือ <laughs> โอ้
อาจกล่าวได้ว่าเป็นการดำเนินนโยบายไม่ตรงปกกับที่หาเสียงไว้และอาจเป็นกรณีตัวอย่างของการหาเสียงนะ
ใช่ไหม
ที่มีลักษณะสัญญาว่าจะให้
เออ
และขัดต่อ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้ง
เออใช่
โอ้โห
นี่เสร็จแล้วที่น่าสนใจมากกว่านั้นในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้าเนี่ย
อ่า
ผมสนใจภาคผนวก
อ่า
ผมไปดูภาคผนวกน่าสนใจภาคผนวกที่คำถามที่ตกเถียงกันเยอะว่า
อืม
วิกฤตไม่วิกฤตเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วมีรายเพราะในนั้นเขาเชิญตัวแทนของแบงก์ชาติเข้าไปร่วมด้วยว่าไปให้ข้อมูลข้อมูลน่ะแล้วในรายงานของแบงก์ชาติที่ส่งให้กับคณะกรรมการชุดนี้
อ่า ครับ อืม
อ้างอิงจากข้อมูล ไอ เอ็ม เอฟ และก็ World Bank นิยามคำว่าวิกฤตออกมาเจ็ดวิกฤตเนี่ยถามดูว่าในเจ็ดวิกฤตเราเข้าข่ายไหม
อ่า
สรุปทั้งหมดเนี่ยในเจ็ดวิกฤตเราไม่เข้าข่ายเลยนะ วิกฤตสถาบันการเงินเกี่ยวข้องไหมนี่มีปัญหาอะไรบ้างปัญหาภาพคล่อง liquidity
Liquidity Coverage Ratio ต่ำ
สถานการณ์ไทยปัจจุบันไม่อยู่ในเกณฑ์
ไม่อยู่ในเกณฑ์เลย
วิกฤตเงินไหลออกการสูญเสียเงินทุนสำรองเราก็ไม่เข้าเกณฑ์
อย่างเฉียบพลันและรุนแรงนะจึงจะวิกฤตนะเหรอ
วิกฤตค่าเงิน ค่าเงินอ่อนค่านะ
อย่างเฉียบพลันและรุนแรง
อย่างเฉียบพลันสถานการณ์ปัจจุบัน อ่อนแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ไม่วิกฤต
อืม วิกฤตนี่
วิกฤตหนี้นะ เกิดจากอะไรเกิดจากไม่สามารถชำระเงินต้นและดอกเบี้ยได้ตามกำหนดชำระเงินในวงกว้างคำตอบคือปัจจุบันเรา เอ็น พี แอล แค่เท่าไหร่ สองจุด
สองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ด ไม่เข้าข่าย
อ่า
วิกฤตที่ห้าวิกฤตการเติบโตทางเศรษฐกิจข้อนี้ฮะที่ดีเบตตอนนี้คือการชะลอตัวเนี่ยเกิดจากการหดตัวอย่างฉับพลันและรุนแรงของ
ครับ
จี ดี พี
อืม
เราเข้าเกณฑ์ไหมปัจจุบัน
ไม่เข้าเกณฑ์อีก
ไม่เข้าเกณฑ์ครับเพราะตอนนี้ถ้า เศรษฐกิจเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ถึงเข้าเกณฑ์หรือว่า ศูนย์จุดแปด ตอนนั้นเราไม่เข้าเกณฑ์วิกฤตเงินเฟ้อเราก็ไม่เข้าเกณฑ์เจ็ดเหตุผลวิกฤตแบงก์ชาติในเอกสารเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์
ครับ โอ้โห
โอ้โหหนักไหม
บอกได้เลยว่าเดินหน้าก็จะท่าทางจะลำบากเพราะมีข้อทักท้วงไว้แล้วและก่อนหน้านี้ปปช.ทำให้เห็นแล้วกรณีจำนำข้าว วิกฤตในแง่ของสภาพัฒน์อ่ะ
สภาพัฒน์ก็
สภาพัฒน์ก็ประเมินอีกแบบนะ
ในเอกสารภาคผนวกสภาพัฒน์ก็บอกเหมือนกันว่า
อ่า
วิกฤตไม่วิกฤตข้อมูลจากพัฒน์บอกว่าต้องพิจารณาหลายอย่างทั้งอัตราการถดถอยทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อต้องพิจารณาข้อมูลทั้งหมดและต้องหารือหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจทุกหน่วยงานเพื่อให้ได้ข้อสรุปอันนี้มุมของสภาพัฒน์
อ่า
นะกว้างๆกระทรวงการคลังก็มี
พูดกลางกลาง กลางกลาง อืม
ปัจจัยที่แสดงเห็นถึงความวิกฤตทางการคลังคือจำนวนเงินคงคลังที่เหลืออยู่ความสามารถในการหารายได้เพียงพอกับรายจ่ายที่รัฐบาลต้องใช้หรือไม่อันนี้ก็กว้างๆซึ่งของแบงก์ชาติเนี่ยตรงสุดละ
อ่า ถามว่าแล้วผลการศึกษานี้เขาจะทำยังไงปกติเมื่อผลการศึกษาออก ส่งไปให้รัฐบาล
ส่งให้คอรอมอ
นะคอรอมอจะต้องไปพิจารณาเรื่องนี้ และ ดำเนินการครับ
ครับ
ประเภทแบบว่าไม่ดำเนินการไม่ได้กรณีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเจอบ่วงกรรมตัวนี้ตัวเดียวครับ
แน่นอนตอนนี้ถามปปชแล้วส่งไปหรือยัง
อ่า
ถ้าคำพูดเลขาปปชเนี่ยเหมือนในกำลังพิจารณายังไม่ส่ง
อ่า
นะโดยอยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียดต่างๆ
นี่เขาไม่ส่งแต่คุณน่ะได้มายังไง
ก็ไม่
พี่วีพี่โอได้มายังไงเต็มหมดเลยเนี่ยตอนนี้อ่านกันยังไม่จบเลย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้านะ ถ้าฟังดูเลขาไอ้ปปชบอกว่ายังไม่ส่ง
อืม
นะเนี่ยยังไม่ส่งให้รัฐบาล
มันต้องส่งไปให้ที่ประชุมปปชชุดใหญ่รับทราบ
ครับ
ผลการดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ก่อน